สบายดี กราบสบายดี สวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับช่องของสาวกุ้งปากเซนั่นเองเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะ กุ้งก็จะมาอัดคลิปเนาะ เนื่องจากว่ากุ้งหั้นบ่ฮู้ว่าช่องของกุ้งนั้นจะถูกปิดจากการเฮ็ดยูทูบ หรือว่าช่องอาจจะถูกปิดเมื่อไหร่เนาะ เนื่องจากว่าวันที่ 19 พฤษภาเนาะ คือมีเมลมาส่งมาถึงกุ้งเนาะ ก็คือบอกว่า เพิ่นว่า ทางเมลก็เขียนคล้ายๆ ความบอกว่า จะถูกช่องของเฮาอะนะ งด อิหยังก็ ถูกระงับการชำระเงิน ก็คือเฮาเฮ็ดยูทูบเนาะ หลังจากที่เฮาผ่านกฎ แล้วก็มีการโฆษณาเข้าเนาะ สร้างรายได้ซี้ แล้วก็เฮาก็จะสะสมเหรียญ คือหลายคนที่เฮ็ดยูทูบหั้นเนาะ แบบฮู้หั้นแหละเนาะ บัดทีนี้ก็คือเขาบอกว่าสาเหตุที่จะถูกระงับการชำระเงินของในช่องของสาวกุ้งปากเซนี่ก็คือ กุ้งนั้นบ่ได้กรอกเสียภาษี ก็คือเป็นกฎของยูทูบหั้นแหละเนาะ ว่าเฮาต้องกรอกการเสียภาษีการเฮ็ดยูทูบของอิหยังก็แบบคล้ายๆ ว่าอเมริกาอิหยังนี่แหละ ที่ว่า ที่มีกฎของยูทูบว่าเฮาต้องมีการกรอกภาษีเนาะ เมื่อปีที่ผ่านมา แล้วทีนี้หั้น กุ้งหั้นก็บ่ได้กรอก ก็คือกุ้งหั้นกรอกเนาะ แต่ว่ามันกรอกบ่ได้ มันกรอกยากหั้นนะ แบบว่ากุ้งก็ได้แบบ มันเฮ็ด กุ้งพยายามเฮ็ดหลายเทื่อแหละ แต่ว่ามันก็บ่ได้นะ กุ้งก็เลยบ่เฮ็ด บ่เฮ็ด ทีนี้กุ้งก็เลยปล่อยไปเนาะ ปล่อยไปก็คิดว่า ถ้าเฮาบ่กรอก คือการกรอกอีหยัง การกรอกภาษี การกรอกภาษีที่ว่าของกฎของยูทูบนั่นคือแบบเฮาสิเสียแบบ ถ้าเฮาแบบกรอกถูกต้องเนาะ มันก็สิเสียน้อยลง ก็คือเสียเท่าไหร่ กุ้งจำบ่ได้นะ 24 หรือ 25% หยังของการรายได้จากที่เฮาได้ ถ้าเกิดว่ายอดวิวเฮาหลาย หรือว่าเฮาได้เหรียญหลาย มันก็สิถืกลงเนาะ ถ้าเกิดเฮากรอกภาษีว่าเฮาบ่แม่นคนในอาณาจักรอเมริกา หรือว่าเป็นกฎของยูทูบหั้นแหละ แล้วทีนี้หั้นกุ้งก็บ่ได้กรอกเนาะ กุ้งหั้นพยายามกรอกแล้ว แต่ว่ามันกรอกยาก หนึ่งก็คือมันต้องเฮ็ดหลายอย่างเนาะ ก็คือแบบว่าอีหยังที่เขาว่าแบบฟอร์มนะ กุ้งก็ไปเบิ่งมาแล้วเนาะ เบิ่งทางช่องอาจารย์เสกสรร แล้วก็เป็นเบิ่งทางหลายช่องนะที่เขาเจ้าเฮ็ดเกี่ยวกับว่าเฮาต้องกรอกภาษีแนวใดหั้นนะ กุ้งก็ไปลองเฮ็ดแล้ว กุ้งก็เฮ็ดจนปวดหัวเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องเข้าได้หลายช่องเนาะ มันก็ต้องเข้าไปในหลังบ้าน ก็คือเป็นกูเกิลนั่นเนาะ แบบเข้าไปนะ ทีนี้แบบการเข้าแบบบางคนเขาสอนแบบในคอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็เป็นในแบบระบบแอนดรอยด์นะ ซึ่งกุ้งหั้นใช้ระบบ iOS ก็คือเป็นระบบของ iPhone นะ มันก็คือการเข้า มันบ่คือกันนะ กุ้งว่ามันบ่คือกัน เพราะว่ากุ้งเห็นของเขากับของกุ้งมันบางทีบางอันมันก็บ่คือกันไง แต่ทีนี้กุ้งหั้นก็ลองเข้าไปแล้วเนาะ เข้าไปลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว มันก็คือแบบมันต้องเฮ็ดหลายอย่าง และที่สำคัญมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะ กุ้งก็ได้เฮ็ด กุ้งก็ได้แบบปวดหัวเนาะ กุ้งก็เลยบ่อยากเฮ็ด กุ้งก็เลยปล่อยไป เขาสิหักก็หักไป ขอเพียงแต่แบบช่องเฮาอยู่ แล้วกุ้งก็ ວ່າມັນມີໂຄສະນາເຂົ້າຢູ່ ກຸ້ງກໍເລີຍປ່ອຍໄປ ປ່ອຍໄປເນາະ. ແລ້ວທີນີ້ມັນກໍຜ່ານມາດົນເນາະ ກໍຄືບາງເທົ່າໃດ ບາງ 2-3 ເດືອນຫຼັງມັນກໍເຂົາໃຫ້ແບບການຢືນຢັນຕົວຕົນບໍ ໃນແບບຂັ້ນຕອນ 2 ຫຍັງ ກຸ້ງກໍໄປກອກ ອັນນີ້ຄືກຸ້ງຫັ້ນກອກໄດ້ສຳເລັດເນາະ. ແຕ່ວ່າການກອກພາສີເສຍລາຍໄດ້ຈາກການເຮັດຢູທູບຂອງອາເມລິກາ ທີ່ກົດຂອງຢູທູບຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າກຸ້ງຫັ້ນບໍ່ໄດ້ກອກ ບໍ່ໄດ້ກອກ ເພາະວ່າມັນກອກຍາກ. ກຸ້ງໄປລອງເຮັດແບບຟອມ ມັນກໍຕ້ອງໄປຕັ້ງຄ່າອີກແມ່ນບໍ່? ມັນຊິມີແບບໃນໂທລະສັບກຸ້ງທີ່ກຸ້ງເຂົ້າ ມັນຈະເປັນພາສາອັງກິດໝົດ ແລ້ວທີນີ້ເຮົາກໍອ່ານພາສາອັງກິດບໍ່ອອກໄງ ກຸ້ງກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ກຸ້ງກໍເລີຍປ່ອຍໄປ. ແລ້ວທີນີ້ກໍມີຂໍ້ຄວາມເຂົ້າມາວ່າ ຈະຖືກລະງັບການຊຳລະເງິນ ກໍຄືແບບເນື່ອງຈາກຄຸນໄມ່ໄດ້ກອກພາສີ ອະໄລ ພາສີລາຍໄດ້ຈາກການທຳຢູທູບອະໄລນີ້ແຫຼະ ເຂົາຂຽນເມວມາເນາະ ເຂົາບອກວ່າໃຫ້ທຳໃຫ້ເລັວທີ່ສຸດ. ຊຶ່ງກຸ້ງກໍ ໂອ້ຍ ແບບປວດຫົວເນາະ ແບບກຸ້ງກໍພະຍາຍາມໄປເຮັດແລ້ວ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄງ ມັນກໍແບບ ມັນກໍຄືເກົ່າເນາະ ວ່າເຮົາເຮັດແບບ ໜຶ່ງ ກຸ້ງເຮັດເອງໄງ ແບບມັນບໍ່ມີຄົນຊ່ອຍນະ ແບບບໍ່ມີຄົນຄິດເນາະ ກຸ້ງກໍເບິ່ງໃນຄລິບເຂົາ ແລ້ວກຸ້ງໄປເຮັດຕາມ. ແລ້ວທີນີ້ການເຂົ້າຫຼັງບ້ານ ຫຼືວ່າການ ມັນຕ້ອງໃຊ້ອິນເຕີເນັດແຮງເນາະ ຢູ່ເມື່ອກ່ອນ ເມື່ອກຸ້ງກໍຍັງແບບວ່າມີໄວຟາຍເນາະ ມັນກໍໄດ້ເຂົ້າຍາກ. ທີນີ້ຫັ້ນກຸ້ງຫຼິ້ນເນັດລາຍເດືອນ ມັນກໍໄດ້ແບບເຂົ້າຍາກເນາະ ກຸ້ງກໍໄດ້ເຂົ້າໄປແລ້ວ ມັນກໍຍາກຫັ້ນນະ ກຸ້ງກໍໄດ້ ໂອ້ຍ ປວດຫົວ ກຸ້ງກໍໄດ້ບໍ່ຮູ້ຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ກຸ້ງກໍເລີຍວ່າຊິປ່ອຍໄປເນາະ. ຊຶ່ງການເຮັດຢູທູບນີ້ກຸ້ງກໍວ່າ ເຖິງວ່າພາກຫຼັງໆມາກຸ້ງຈະບໍ່ຄ່ອຍລົງຄລິບ ແຕ່ກຸ້ງກະຍັງຢາກເຮັດຢູ່ເນາະ ຢາກມີຫວັງ ແບບຢາກເຮັດ ຢາກໃຫ້ຊ່ອງຂອງເຮົາມັນເດີນ ມັນອີ່ຫຍັງເກາະ ມັນໄປຕໍ່ນະ. ເນື່ອງຈາກວ່າຕອນນີ້ກະຜູ້ຕິດຕາມຂອງກຸ້ງກະໄດ້ 5,000 ຄົນແລ້ວເນາະ ແບບເຮົາແບບພໍມີວິວມາຈັ່ງຊີ້ ແບບກຸ້ງກໍໄປເບິ່ງຫຼາຍໆຊ່ອງຫັ້ນນະ ທີ່ເຂົາແບບກ່ຽວກັບເຮັດບໍ່ໄດ້ ແລ້ວເຂົາຕ້ອງໄປສ້າງຊ່ອງໃໝ່ ຖືກປິດຊ່ອງໄປເນາະ. ກຸ້ງກໍໄດ້ຄິດວ່າ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊ່ອງຂອງກຸ້ງຫັ້ນມັນຈະຖືກປິດໄປມື້ໃດ ກຸ້ງກໍໄດ້ ກໍຮູ້ສຶກໜ້ອຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແບບຮູ້ສຶກໜ້ອຍໆທີ່ວ່າເຮົາກໍແບບໄດ້ຕັ້ງໃຈໃນຊ່ວງໜຶ່ງ ໄດ້ຕັ້ງໃຈໃນຊ່ວງການເຮັດຄລິບຫັ້ນນະ ວ່າຢາກ ໂອ້ຍ ແບບຈັ່ງໃດ ແບບພໍໄດ້ຍິນແບບວ່າໄປເບິ່ງຂອງຄົນອື່ນແດ່ ເຄີຍເຫັນຂອງຄົນອື່ນແດ່ທີ່ເຂົາໄປຕັ້ງຊ່ອງໃໝ່ນະ ແບບຊີ້ນະ. ກຸ້ງກໍໄດ້ຮູ້ສຶກວ່າມັນເມື່ອຍນະ ແບບຖ້າເກີດວ່າຊ່ອງນີ້ຫັ້ນຖືກປິດໄປ ບໍ່ໄດ້ເຮັດນີ້ ກຸ້ງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈະໄດ້ເຮັດຕໍ່ຫຼືບໍ່ ເພາະວ່າເໝືອນວ່າເຮົາແບບ ເຮົາເລີ່ມ ເຮົາແບບມາໄດ້ເຄິ່ງທາງຊື່ໆ ແບບມັນກໍແບບໄປບໍ່ລອດນະ. ກຸ້ງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າກຸ້ງຈະ ຖ້າເກີດວ່າຊ່ອງຂອງກຸ້ງນະມັນຖືກປິດໄປ ກຸ້ງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າກຸ້ງຫັ້ນຈະກັບມາເຮັດຄລິບຢູທູບອີກຫຼືບໍ່ເນາະ. ກຸ້ງບໍ່ແນ່ໃຈ ແຕ່ໃນໃຈຫັ້ນກຸ້ງບໍ່ຢາກປິດຊ່ອງນີ້ໄປເນາະ ເພາະວ່າໜຶ່ງກໍມັນມີຫຼາຍຢ່າງນະ ທີ່ແບບເຮົາແບບຕັ້ງໃຈ ແລ້ວກໍເຮົາຖ່າຍລົງໄປເນາະ ແບບກໍຄືເປັນຄລິບຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ທີ່ແບບລວມຄລິບທີ່ກຸ້ງລົງເຮັດມານີ້ກໍຈະ 2 ປີກວ່າ ເກືອບຈະ 3 ປີແລ້ວເນາະ ກໍຄື 200-300 ຄລິບແລ້ວ. ບາງທີກຸ້ງກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ໃນຄລິບ ໃນຄລິບເຈົ້າຂອງທີ່ແບບ ມັນກໍມີຫຼາຍຢ່າງນະ <laughs> ບອກມາແລ້ວເສຍໃຈ ຢາກຮ້ອງໄຫ້ <laughs> ແບບ ກະເສຍດາຍເນາະ ເສຍດາຍຄລິບທີ່ເຮົາແບບ ໂອ້ຍ ແບບຖ່າຍບັນຍາກາດ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງທີ່ກຸ້ງເມືອບ້ານນີ້ ທີ່ມັນແບບເປັນຄລິບໄຮໄລຂອງຊ່ອງທີ່ວ່າມັນມີຍອດວິວຫຼາຍຫັ້ນນະ ກຸ້ງກໍ ເຮີ້ຍ ມາເບິ່ງແບບ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຊ່ອງມັນປິດໄປນະ ແຕ່ວ່າແບບ ຈັ່ງໃດ ຖ້າເກີດວ່າມັນຖືກປິດກໍຕ້ອງຖືກປິດນະ ແຕ່ວ່າຊິກັບມາເຮັດອີກບໍ່ ກຸ້ງກໍບໍ່ແນ່ໃຈເນາະວ່າກຸ້ງຫັ້ນຈະກັບມາເຮັດອີກຫຼືບໍ່. ຄືແບບວ່າ ກະກຸ້ງກໍລົງໄປວ່າ ເອົ້າ ຄືບໍ່ຖາມຄົນທີ່ເຂົາເຮັດມາແລ້ວຊີ້ນະ ຄືຖາມເຂົາກໍແນະນຳມາເບິ່ງ ຖ້າເກີດວ່າກຸ້ງຖາມແນ່ນອນເນາະ ເຂົາວ່າ ເອີ ໄປເບິ່ງຄົນນັ້ນເຮັດ ເພາະວ່າຖ້າຊິບອກປາກເປົ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ ມັນຕ້ອງມີຕົວຢ່າງໃຫ້ເຮົາເຮັດແມ່ນບໍ່? ເຮົາກໍໄປເຮັດຄືເກົ່າ ຊຶ່ງເຮັດຄືເກົ່າ ເຮົາກໍແບບ ມັນກໍຕ້ອງຄືເກົ່າເນາະ ເພາະວ່າເຮົາແບບ ຈັ່ງໃດອະ ກຸ້ງຫັ້ນເຮັດຄົນດຽວໄງ ແບບເຮັດເອງໄງ ບໍ່ມີຄົນຊັບພອດ ບໍ່ມີຄົນແບບ ເອີຍ ຊິຊ່ອຍແບບຈັ່ງຊີ້ນະ. ທີ່ສຳຄັນມັນບາງທີມັນບາງອັນນະ ບາງຊ່ອງນະ ບາງປຸ່ມ ບາງທີ່ເຮົາຕ້ອງໄປກອກ ກໍຄືມັນຕ້ອງເປັນພາສາອັງກິດນະ ກຸ້ງກໍເລີຍແບບ ກໍເມື່ອຍເນາະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຊ່ອງເຈົ້າຂອງປິດໄປເລີຍ ແຕ່ກໍເສຍໃຈເນາະ ແບບເສຍໃຈຢູ່ ແບບຢ້ານຊ່ອງເຈົ້າຂອງປິດ ແຕ່ກຸ້ງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຮັດຈັ່ງໃດ. ຈັ່ງໃດກຸ້ງກໍຂໍຂອບຄຸນ ຫຼືວ່າຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນເນາະ ຖ້າເກີດວ່າຟັງຈົນຈົບເນາະ ຄືແບບກຸ້ງກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ຕິດຕາມກຸ້ງ ແລ້ວກະໃຫ້ກຳລັງໃຈກຸ້ງ ແລ້ວກະຄຳຊົມ ຄຳອວຍພອນຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ກຸ້ງຂໍຂອບໃຈ. ຄູ່ມື້ນີ້ກໍຍັງມີຄອມເມັນຢູ່ເນາະ ທີ່ຄົນເຂົາເຈົ້າແບບວ່າເບິ່ງໃນຄລິບເກົ່າໆຂອງກຸ້ງນະ ແຕ່ແບບວ່າຄລິບແບບວ່າ ເອີຍ ຍິນດີນຳ ແບບສະແດງຄວາມຍິນດີອວຍພອນ ແບບ ເອີຍ ແບບໃຫ້ຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງຊີ້ນະ ແບບທາງທີ່ດີນະ ກຸ້ງກໍເລີຍ ເອີຍ ແບບຮູ້ສຶກດີທີ່ ກໍຢາກເຮັດຄລິບຕໍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າທີ່ກຸ້ງຫາຍໄປນີ້ ມັນກໍຄືແບບ ມັນຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍບໍ່ມີຄອນເທັນ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາຊິແບບຈັ່ງໃດ ກໍຄິດວ່າ ເອີ ແບບດຽວດົນໆເຮົາມາເທື່ອກໍໄດ້ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຊ່ອງຂອງເຮົາຖືກປິດຈັ່ງຊີ້ນະ. ມາທີ່ນີ້ກໍຄືມັນມີຂໍ້ຄວາມມາຈັ່ງຊີ້ ກຸ້ງກໍເລີຍແບບ ເຮີ້ຍ ຖ້າເກີດເຂົາສົ່ງຂໍ້ຄວາມມາແບບນີ້ ກໍຄືວ່າຈະຖືກລະງັບການຊຳລະເງິນ ກໍຄືເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາບໍ່ກອກພາສີລາຍໄດ້ຈາກກົດຂອງຢູທູບຫັ້ນແຫຼະ. ຊຶ່ງກຸ້ງຫັ້ນພະຍາຍາມເຮັດແລ້ວເນາະ ແບບພະຍາຍາມແລ້ວ ພະຍາຍາມເຮັດແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄງ ກຸ້ງກໍເລີຍແບບປວດຫົວເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກຄິດ ກໍເລີຍແບບ ຄົງຕ້ອງປ່ອຍໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແບບຖ້າເກີດວ່າ ຊ່ອງປິດໄປ ກຸ້ງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າກຸ້ງຈະກັບມາເຮັດຢູທູບອີກຫຼືບໍ່ເນາະ ແຕ່ກໍເສຍດາຍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຊ່ອງເຈົ້າຂອງປິດນະ. ອັນນີ້ກໍຍັງແບບແອບຄິດວ່າ ເອົ້າ ຊ່ອງຖືກປິດແລ້ວ ແບບເໝືອນວ່າເຮົາຕັ້ງໃຈເຮັດມາຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນນະ ແບບຢູ່ຊື່ໆມັນຊິຖືກປິດໄປ ມັນຈະຕ້ອງມາເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ ຊິມັນກໍແບບວ່າ ເພື່ອຊິແບບວ່າຜ່ານກົດ ຜ່ານຜູ້ຕິດຕາມ ດຽວຕ້ອງມາກອກອີກ ເພາະວ່າຊ່ວງໜຶ່ງທີ່ກຸ້ງຫັ້ນກໍຄືແບບໄດ້ອັນນີ້ເນາະ ໄດ້ເພັນຢູທູບມານີ້ແຫຼະ ກໍຄືແບບ ຕອນນັ້ນຮູ້ສຶກແບບດີໃຈເນາະທຸກຄົນ ດີໃຈທີ່ແບບວ່າ ອຸ້ຍ ເຮົາແບບວ່າເຫັນຄົນອື່ນເຂົາເຮັດເນາະ ແບບວ່າຖ້າເກີດໃຜໄດ້ໂຕນີ້ຫັ້ນນະ ຄືແບບວ່າ ຖືວ່າທຳ ແບບວ່າທຳສຳເລັດໄປໃນອີກເຄິ່ງທາງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາແບບເພື່ອຈະຜ່ານກົດຢູທູບເນາະ ກໍຄື 1000 ຄົນ ແລ້ວກໍອີ່ຫຍັງກໍ 4000 ຊົ່ວໂມງເນາະ ຈະເຖິງຜ່ານກົດ ຈະໄດ້ມີໃບໂຕນີ້ມາເນາະ. ຊຶ່ງໄດ້ມາແລ້ວກຸ້ງກໍ ຕອນນັ້ນກໍກຸ້ງກໍ ໂອ້ຍ ພະຍາຍາມເຂົ້າໄປກອກຕາມທີ່ເຂົາເຮັດເນາະ ໃສ່ແບບ ໂອ້ຍ ໃສ່ຫຼາຍຢ່າງ ໃສ່ຊື່ ໃສ່ເປັນພາສາອັງກິດ ຕຳບົນ ໃສ່ເລກບັນຊີ ໃສ່ຫຍັງ ຊຶ່ງຕອນນັ້ນກຸ້ງກໍປວດຫົວໄປລະດັບໜຶ່ງເນາະ ກວ່າຊິຜ່ານໄປໄດ້ ກຸ້ງກໍໄດ້ໂລ່ງໃຈ. ບັດທີນີ້ກໍມາເລື່ອງຂອງການກອກພາສີເສຍລາຍໄດ້ ຊຶ່ງແບບມາອີກຂັ້ນນີ້ກໍຄືແບບມັນເມື່ອຍຫັ້ນນະ. <laughs> ກຸ້ງກໍເຮັດ ແບບພະຍາຍາມເຮັດ ແລ້ວມັນກໍ ໂອ້ຍ ແບບກົດດັນຫຼາຍ ກຸ້ງກໍຄຽດນະ ມັນປວດຫົວເນາະ ເຮົາວ່າເຮົາເຮັດບໍ່ເປັນ ມັນທີ່ສຳຄັນນະ ມັນຄືແບບ ມັນເປັນພາສາອັງກິດໄງ ກຸ້ງກໍໄດ້ແບບ ຈັ່ງໃດ ກຸ້ງມັນກໍໄດ້ກອກຍາກຫັ້ນນະ ແບບເຮົາກໍເຮັດໜຶ່ງ ເຮົາກໍອ່ານບໍ່ອອກເນາະ ເພາະວ່າການໄປແບບຄົນສອນນະ ແມ່ນຢູ່ ແບບເຂົາເຮັດເປັນເນາະ ແລ້ວກໍເຂົາເຮັດ ບາງຄົນເຂົາເຮັດຜ່ານຄອມພິວເຕີເນາະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຮັດຜ່ານໂທລະສັບຈັ່ງຊີ້ ມັນກໍງ່າຍເນາະ ແຕ່ເຂົາຊິແບບ ເຂົາເປັນພາສາອັງກິດ ຫຼືວ່າເຂົາມີຄົນແບບຊັບພອດ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງ ກຸ້ງກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ແບບກໍເຫັນຢູ່ທີ່ເຂົາແບບອັນນີ້ ເຂົາກໍຜ່ານມາ ກໍມີລາຍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າກຸ້ງຫັ້ນ ກຸ້ງເຮັດຄົນດຽວໄງ ກຸ້ງເຮັດເອງໄງ ແຕ່ຕ້ອງເຂົ້າໄປເອງ ຕ້ອງໄປສຶກສາເອງ ຄືເພື່ອຊິສຶກສາມັນກໍຕ້ອງແບບເຂົ້າໄປແບບ ມັນປວດຫົວຫັ້ນນະທຸກຄົນ ມັນປວດຫົວ ເໝືອນມັນກົດດັນຕົວເອງຫຼາຍນະ. ກຸ້ງຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ຕ້ອງຊ່ວງໜຶ່ງທີ່ແບບກອກຂັ້ນຕອນສອງເນາະ ກໍຈະມີຊ່ວງໜຶ່ງທີ່ວ່າຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາເສຍພາສີລາຍໄດ້ແລ້ວ ມັນກໍຈະມີມາອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ວ່າໃຫ້ເຮົາກອກຂັ້ນຕອນສອງ ຢືນຢັນຕົວຕົນຢູທູບນີ້ແຫຼະ ກຸ້ງກໍເຮັດໄປ ຕອນນັ້ນກຸ້ງກໍເຮັດຄລິບ.